อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิฟติฟามัดยามา นักเรียนโรงเรียนจริยธรรมศึกษามูลนิธิอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหามหาราชินี ดิฉันอยากจะให้ทุกท่านร่วมรับฟังสุนทรพจน์ เรื่อง แม่คือผู้ให้ ทุกคนบนโลกใบนี้ เกิดมาย่อมมีผู้ให้กำเนิด ซึ่งนั่นก็คือแม่ ไม่ว่าจะเชื้อชาติใด ภาษาอะไร ศาสนาไหน จะร่ำรวยหรือยากดีมีจน คำว่าแม่ก็เป็นคำแรกที่ลูกทุกคนเปล่งออกมายามเริ่มหัดพูด และเป็นคำแรกที่แม่เฝ้าคอยและอยากได้ยินเช่นกัน แม่คำสั้นๆ แต่ล้านความหมายมากมายความรู้สึก เป็นคำที่ประเสริฐด้วยพระคุณอย่างล้นเหลือ และคงไม่มีคำใดบนโลกใบนี้ ที่มีความหมายมากเกินจะบรรยายอย่างคำว่าแม่ เพราะการที่จะให้กำเนิดลูกสักคนหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องง่าย 9 เดือนที่ต้องคอยทนุถนอม คอยดูแลเอาใจใส่ในทุกๆเรื่อง แม่อดทนกับความเจ็บปวด เพื่อให้ลูกในท้องปลอดภัยและแข็งแรง
รอยยิ้มแต่ใจมอง
ในทุกๆวันนี้ ลูกๆหลายคนอาจจะกำลังอยู่กับพ่อแม่ในครอบครัวที่แสนอบอุ่น ในอ้อมกอดของแม่ที่รักคุณ ในการเลี้ยงดูเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากแม่ อยากได้อะไร แม่มีแต่คอยจัดหาให้ อยากกินอะไร แม่มีแต่คอยหามาให้กิน อยากเรียนอะไร แม่ก็ส่งเสียให้เรียน ลูกๆหลายคนได้รับความสุข ความสะดวกสบาย สมบูรณ์พูนสุขในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย เงินทองที่ใช้จ่ายได้ตามปรารถนา พร้อมทั้งการศึกษาที่ดีในสถาบันที่มีชื่อเสียง ความสมบูรณ์ ความสุขสบายที่ลูกได้รับอย่างสุขเกษมเปรมปรีทุกวันนี้ ได้มาจากใครกันเล่า ถ้าไม่ใช่แม่ของเรา
ไม่ตั้งใจ
ลูกๆทุกท่านคะ แม่คือผู้ให้ แม่คือผู้เสียสละ แม่คือผู้ที่ยอมอดเพื่อให้ลูกอิ่ม แม่คือผู้ที่ยอมทุกข์เพื่อให้ลูกสุข แม่ผู้ที่ยอมตายเพื่อให้ลูกมีชีวิตอยู่ ทั้งหมดนี้ที่แม่ทำได้ไม่ใช่ว่าเพราะแม่มีพลังวิเศษเหมือนยอดมนุษย์หรอกนะคะ แต่แม่คือสุดยอดของมนุษย์ มนุษย์แม่ผู้ที่มีหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มีให้กับลูกอย่างมากมายมหาศาล แล้วลูกล่ะ รักแม่ได้เท่ากับที่แม่รักลูกบ้างหรือไม่ ลูกบางคนไม่เคยเลยที่จะรักษาน้ำใจแม่ ไม่เคยเลยที่จะเลี้ยงดูใจแม่ทำให้แม่สบายอกสบายใจ แต่กลับกันมีแต่คอยสร้างความทุกข์ใจให้แก่แม่ มีแม่หลายคนที่ระทมขมขื่นเสียใจเพราะลูกต้องแอบร้องไห้เป็นประจำ ถึงแม้แม่จะได้รับความทุกข์ทรมานจากลูกสักเพียงใด แต่แม่ก็ยังรักลูก แม้บางครั้งมีใครบอกว่า ลูกของแม่ชั่ว ลูกของแม่เลว แม่ก็จะไม่เชื่อ ลูกของฉันไม่เป็นอย่างนั้น ลูกของฉันเป็นคนดี ดีชั่วก็ลูก ผิดถูกก็เลือด จะเชื่อจะเฉือนได้อย่างไรกัน เชื่อเถอะ แม่ทุกคนไม่ต้องการอะไรมากมายจากลูก แต่แม่แค่ต้องการให้ลูกของแม่เป็นคนดี ทุกท่านคะ ทุกวันนี้ลูกๆหลายคนเอาแต่สนุก เชื่อเพื่อนมากกว่าเชื่อแม่ รักแฟนมากกว่ารักแม่ เคารพเมียมากกว่าเคารพแม่ เลี้ยงเพื่อนฝูงมากกว่าเลี้ยงแม่ โทรหาแฟนมากกว่าโทรหาแม่ คุยกับแฟนทั้งวันทั้งคืน แต่คุยกับแม่แป๊บเดียวตอนขอตังค์ แม่หลายคนช่างโชคร้ายนัก
อยากกลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา
เลี้ยงลูกมาตั้งหลายคนแต่ลูกเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเลี้ยงพ่อแม่ได้เลย
อยากเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป
ปล่อยให้แม่ไปอยู่ตามบ้านพักคนชรา
ให้เธอหมายมั่นคง
สถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ทิ้งไว้ตามวัดบ้าง
แล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร
ปล่อยแม่ไว้กับหมากับแมวบ้าง ไม่สนใจไม่ดูแล
เดินทางไป อย่าหวั่นไหวใครกัน
ขนมสักชิ้นหนึ่งน้ำสักแก้ว เงินสักบาท ไม่เคยเลย
มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง
ที่จะให้แม่ มีแต่จะหวังเอาทรัพย์สินมรดก
หรือจางคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์
บางคนถึงขนาดแช่งให้แม่ตายเร็วๆ เพื่อที่ตัวเองจะได้มรดก
เมื่อดอกไม
ถ้าเย็น้นี้แม่ของคุณได้ตายไป
แย้มบาน ให้ค้นหาสู้ไม่หวั่น
คุณอาจจะได้เห็นแค่ผัดกะเพรา
คือรางวัล
เกาเหลาลูกชิ้นที่คุณชอบวางอยู่บนโต๊ะเป็นมื้อสุดท้ายที่แม่จะแสดงความรักต่อคุณ
แด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวางน้ำถ้าเธอคลานถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน
ทุกท่านคะ ไม่รู้จะมีลูกสักกี่คน ที่จะถามท่านว่า ท่านต้องการอะไร ท่านอยากไปไหน ท่านอยากทานอะไร ท่านเจ็บตรงไหน ปวดที่ใด ได้โปรดถามเถอะค่ะ ถามตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หรือจะรอให้แม่ตายไปเสียก่อนแล้วค่อยถามอย่างนั้นหรือ เรารักสิ่งใด เราจะถนอมสิ่งนั้น รักษาสิ่งนั้น แล้วมันจะอยู่กับเราไปได้นาน ถ้าเรารักแม่ เราต้องถนอมน้ำใจแม่ รักษาใจแม่ อย่าปล่อยให้หญิงแก่ๆคนหนึ่งที่รักเรามากที่สุดในโลก ต้องอยู่ในความโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาที่โหดร้าย ต้องตรอมใจตายเพราะลูกๆที่เธอรักแต่ไม่รักเธอ
คือแรงงาน
ลูกที่ดีมีบุญจุนพ่อแม่ ถึงยามแย่ย่อยยับรับช่วยเหลือ ลูกที่ดีมีบุญไว้จุนเจือ ลูกเหมือนเรือพาข้ามแม่น้ำวน เป็นลูกดีอย่างนี้มีบุญหนัก มันมักจักช่วยอำนวยผล ให้เขาลืออื้อช้าทั่วสากล ลูกทุกคนต้องดีอย่างนี้เอ่ย อย่าลืมบอกรักแม่กันนะคะ เพราะเราทุกคนมีแม่แค่คนเดียว ขอให้ทุกท่านเป็นลูกที่ดีของแม่ตลอดไป สวัสดีค่ะ
ส่งเจ้าเรียนให้มีการศึกษา ค่าน้ำประปา รวมทั้งค่าไฟใกล้มาสิ้นเดือน ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว คบเพื่อนเลว